เก่งเสียงหน่อย
ลงทะเบียนนะครับ ตอนนี้ลงทะเบียน
ปั๊มมือบ่
บางคนก็ปั๊มมือบางคนก็เซ็น
ไอ้เก็บบัตรก่อน เก็บสมุดนั่น
ให้ดูภาพบรรยากาศการลงทะเบียนนะครับ ประชุมสามัญประจำปี 2567 นะครับ นะ ทุกคนก็รอกันอยู่เป็นระเบียบดีครับ นี่ครับ ผมเดินวนให้ดูนะครับ
ยางมาเลย ยางมาจากบ้าน
เข้าแถวเลยนะครับ ให้ลงทะเบียนเข้าแถวเลยนะครับ
ไปครั้งเดียว
เข้าแถวนะ
ไม่ไปเลย ลองไปดูเราไม่เคยไป
ถ้าใครพร้อมก็ไปเข้าแถวลงทะเบียนนะครับ ถ้าใครพร้อม ตอนนี้เริ่มลงทะเบียนแล้วนะครับ ใครพร้อมก็เข้าแถวลงทะเบียนได้เลยนะ
อีกยาวไหมคะ
เตรียมบัตรให้เรียบร้อย
ปลอดภัยมาข่อยแน่
ไปลงทะเบียนกันเลยนะจ๊ะ
จ้า ไปกับป้าไผ่ก่อน
เรียนจะนอนนะจ๊ะ
เก่งสายของเก่งได้กี่คนละ
ไม่เกี่ยวกับใครนะคะ
เส้นแบบ